ตอนมิราโคกับ VD ใช่ป่ะ คือ reference อะมันเป็นบีร็อกแต่งเป็นคนเกาหลี แต่ว่าคนที่ร้องอะคือคนแบบสเปนมั้งใช่ป่ะ ใช่แล้วเราแบบออกมาอย่างท่อนพี่ฟอนอะอกข้างซ้ายที่จริงอะเราจะร้องแค่อกข้างซ้ายอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าคือเนโมมันจะแบบ
จริงเหรอ ซ้ายเออใช่ อกข้างซ้าย
I'm the same like you
I'm saying เราก็เลยมาเลย
พี่ฟอนก็เลยเออข้างซ้าย
เราก็เลยมาเลยเอาข้างซ้าย
อุ้ยแต่มันเป็นเสน่ห์นะ
จริงมันแบบ
ใช่
ทุกคนลองฟังโอเค
อินเตอร์ไง แล้ว Happy V-Day มันมีอะไรบ้างนะ
อะไรนะหู
โอเค นี่ฝึกนานมาก นี่ดูฟอนแล้วแบบฝึกนานมากว่าเราอยากร้องเป็นแบบ นี่เอามาร้องกับ BNK นะจ๊ะ
เดี๋ยวได้ก็เพลงไหน
ในใจ อย่างนี้เลย
ชอบมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือรายการพร้อมค่ะ X
พร้อมค่ะ Queen Kara
Yeah และนี่คือรายการพิเศษเพราะว่าวันนี้เราได้
แขกรับเชิญพิเศษมา
แขกรับเชิญพิเศษเป็นแม่บ้าน
ฉันเอง
ไม่ใช่คาร่า
จริงๆแล้วคือฉันเอง ไม่คือเขาอะใส่กันเต็มหมดอะไรเงี้ยเรื่องของเรื่องคือ EP ที่เราที่ถ่ายกับฮูปแต่งตัวชิลมากแล้ววันนั้นแต่งตัวแบบเลิศมากแล้วเราก็คิดว่าแบบ EP นี้ฮูปต้องมาชิลๆแน่นอนดังนั้นเราจะใส่อะไรก็ได้ EP รีวิวของอะ
อ๋อ ก็วันนี้เราได้เกียรติมาจาก Queen Kara เราก็ต้องแต่งตัวให้แบบ
ใช่แล้ว
โอ้โหพูดเต็มเลย
ว่า
เต็มยศ
เรียบร้อยสุภาพ
ได้ข่าวว่าข้างในฮูปมันแซ่บไม่ใช่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวทุกคนรอดูตอนจบนะคะใส่ชุดที่ส่งไปในเล็บนั้น โอเคมา เดี๋ยววันนี้นะคะ มันเป็น EP ที่ทุกคนน่าจะรอคอยมากๆ เพราะว่าทุกคนอยากเห็นว่าเคล็ดลับของคาร่า Queen Kara ที่เป็น Queen แล้วก็สวยขนาดนี้ มันต้องเกิดจากการ makeup แบบใด ใครที่อยากแบบว่าเป็น Queen Kara มาเต้น อะไรอย่างงี้ต้องมารอดู
มีท่านี้ด้วยเหรอ อันนี้คือเพลงอะไร
ต้องมารอดูนะคะ มา
ซึ่งวันนี้
คือ เคล็ดลับของเราอะ คือช่างแต่งหน้า
ไม่แต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้แบบว่าเทคนิคจากช่างแต่งหน้าวันหนึ่งที่แบบว่า
รู้เรื่อง อ่า
เรา ต้องเตรียมผิวกันเองลงรองพื้นกันเองใช่ไหมเพราะ
อ่า
ถูกต้อง
ช่างแต่งหน้าแบบว่า แต่งไม่ทัน
คือวันนี้อ่ะตอนแรกอ่ะคิดว่าเฮ้ยเราจะแต่งแบบว่าลุคธรรมชาติหรือเปล่าไม่แต่ว่าเพื่อควีนของเรา
ไม่ เราจะแต่งให้มันแบบว่าใกล้เคียง
กับ
MV มากที่สุด
ซิงสี่ของคา
ว้า
ใช
ร่า
ว่ ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงว่า After Flirt ค่ะ
After Flirt
เออ
After Flirt
อยากเล่า มึงอยากเล่า
อะไรอ่ะ
คือวันนั้นไป TikTok แล้วไป TikTok ด้วยกันใช่ป่ะแล้วแบบว่าใครสักคนอะพูดว่าซิงใหม่อะ QRRA ชื่อ After Flirt แล้วเสร็จแล้วไอพีพูดว่าเพลงอะไรวะ
จริงเหรอ
After ตด ทำไม After ตดวะ
อะไร after fart
ไม่มีใครแกล้งกูด้วย
ไม่มีใครแย่จะเล่นก็ขำแล้วก็แบบพี่ก็หันไปแล้วก็แบบมา After fart ป่ะ
อุ้ยเราเคยเล่นเล่นกันของรถตู้
เฮ้ยไม่ ตอนนั้นตอนไหนสักตอนอะที่แบบว่าเหมือนมีใครแบบใครพูดเรื่องตดอะเราสักพักอะพวกหนูอะก็ร้องแบบ
จริงเหรอ วันนั้นแหละงานวันนั้นแบบ
after fart
After flirt.
ปูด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 ไม่มีใครตลกเลยอะ
แล้วเราก็บอกว่าอ๋อเป็นภาคนรก
เออเป็นผ้าแล้วเราเป็น
อ่า
after flirt คือปกติมันจะเป็นบอมบอมอันนี้เป็นแบบเป็นปูดแทน
บอม ปูดปูด
อ่า
ให้เข้ากับธีมตด ก็ฝากไปฟังกันด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ที่เราถ่ายยังไม่ถ่าย MV เลย
ใช่
ฉะนั้นเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะเราจะมาแต่งลุคให้ใกล้เคียงกับใน MV ที่สุด
โอเค
ที่ยังไม่เห็น
มา
MV คือ MV อะต้องแต่งตามพวกเราวันนี้
ใช่ ฮะเออใช่
ใช่ ถือว่าเรามานำหน้า19เสมอไง โอเค
เออ
อยากรู้สองคนนี้บอกว่ามีใครเคยดูรายการนี้มาก่อนไหมหรือว่า
ดิฉันชอบมาก
ยังไง
แต่ดิฉันไม่ได้ดูทุกเทป แต่ว่าดิฉัน
อ๋อ ตอนแรกเขาจะดิฉันไม่ได้ดู ทุกเทปอ๋อโอเคเข้าใจ
ไม่ได้ดูทุกเทปแต่ว่าชอบดูมากยิ่งแบบเขาเรียกอะไรช่วงแรกๆคือเปิดดูบ่อยมากเวลาเราไม่รู้ว่าเราจะดูอะไรใน YouTube อะรายการนี้จะขึ้นมาเสมอและเราขอสารภาพ
เออรายการ
อัล
ว่า
นี้
กอริทึมมันเลิศเนาะ
เรา แอบดูเทคนิคการแต่งหน้าจากคุณสองคนค่ะ
โอ
อุ้ย
้
ว้าว
เพราะว่าเขาเป็นแบบเขาเรียกอะไรขึ้นชื่อเป็นปรมาจารย์ที่เป็นแบบ
ใช่
เฮ้ย
ในวงการเราแค่เนี้ย แบบว่าหมายถึงว่า
สี่คน
หมายถึงว่าในวงแบบวงพี่วงน้องเราอะไรอย่างเงี้
อ่
อ่
ยคุณสองคนจะเป็นคน
า
า
ที่แบบเอ้ยแต่งหน้าเก่งเพราะฉะนั้นเราก็จะมาแบบล้วงลับเทคนิคแล้วก็ดูคลิปบ่อยมาก
โอเคมางั้นระหว่างนี้เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่า
โอเค โอเคค่ะคือปกติก็จะลง อะไรอะ make up base ก่อนแต่ว่าวันนี้เราถ่ายรายการเราก็จะแบบการละครนิดนึงเราก็จะลง
เราก็จะลงเยอะหน่อย
เยอะหน่อยใช่
ปกติแต่งหน้ากันนานไหม เอาแบบ look everyday ก็ได้
ลุค everyday คือ everyday หลังๆของหนูอะคือง่ายมาก แค่แบบเหมือนลงคอนซีลเลอร์แล้วก็แก้ม แล้วก็ dolly eye แล้วก็ขนตา ปัดคิ้ว ทาลิปจบ ก็ประมาณ10นาที
กี่นาที เฮ้ยเหมือนกัน10 นาที
อยากทำ10 นาทีได้บ้างจังคือถ้ามันเริ่มแต่งแล้วอ่ะมันจะเริ่มบานปลายไปเรื่อยๆมันจะเริ่มแบบจาก10 เป็น 15มันแบบ
จริงเหมือนแบบมันไม่เต็มแล้วมันก็แบบ
เออแต่ว่าอันนั้นมันรีบไง <laughs> ก็เลยแบบช่างแม่ง เฮ้ยเราสามารถพูดคำหยาบ
น่าจะเอ้ย ได้แหละ
สำหรับพี่สองคนพูดได้
ได้ได้
แต่สำหรับ
ได้
ไม่รู้อ่ะอาจจะหลุด
คาร่าได้มั้งไม่รู้ก็ให้เป็นเรื่องของ คนตัดต่อ
ไม่แต่เราเป็นควีนไง
ควีนเราเป็นควีนที่เป็นคนปกติ
งั้นเราพูดภาษาราชวงศ์ไหม
โอ้โห
โคตรยาก
หญิงเปคะ
โปรดเก้าคน
มีพูดถึงภาษาโบราณแล้วแบบช่วงนี้ติดอนงมาก
อุ้ย
หรอไม่ได้ดูเลยอะ
จริง โหท่านเริ่มดู EP 1แล้ว
สนุกมาก
แต่ว่าเห็น
จะลุกออกจากเตียงไม่ได้จะอยู่แบบดู
มันเกี่ยวกับอะไรอะ
แต่ว่าเห็นในโซเชียลเรารู้สึกแบบอุ๊ยฟินอะ
จริง
ฟินจริง
เขินอะ
มันเกี่ยวกับแบบอะไรพีคเล่าไป
เรื่องย่อเรื่องย่อ
พีค ไม่ประเด็นคือหนูอะอยากดูต่อเพราะว่าพีคเล่าเรื่องย่อให้ฟังแล้วพีคมันเป็นคนเล่าเรื่องย่อแล้วแบบสนุกอะ
เอาจริงเหรอ
กูเล่าอะไรไปวะ ก็คือเรื่องมีอยู่ว่า
บ้านเดียวกัน
คือจริงๆอ่ะนางเอกอ่ะชอบเหมือนชอบปะวะเหมือนชอบน้องชายของพระเอกก่อนเพราะว่าเคยเรียนมาด้วยกัน แล้วพอแบบมาเจอพี่อะไรเงี้ย ก็เลยชอบพี่แทน
เอา
แต่ว่าพี่ก็ไปชอบอีกคนนึงซึ่งอีกคนนึงก็ชอบน้องชายพระเอกแล้วน้องชายพระเอกก็ชอบอนง
เอา เอา อันนี้คือรักสี่เศร้าเหรอ
ใช่
จริง
อ๋อ
บอกเลยทุกคน EP 12 ฟินมาก
คือดูถึง EP 14เว้ย
อืม
แล้วแบบว่ามันจบที่ EP 14แต่ว่าอีกประมาณ10นาทีอะจะจบ EP 14แล้วมันคาใจมากเว้ยแต่ว่าแบบถึงเวลาต้องมาถ่ายพร้อมขายแล้วก็เลยถ่ายรูปลงในกลุ่มว่าไม่อยากทำงานเลยอยากดูอนง แล้วก็รีบออกมาพอรีบออกมาปุ๊บคือพอเหยียบสตาร์ทปุ๊บออกจากคอนโดปุ๊บเปทักมาว่า late 20 นาทีนะ
เออทุกคนคือหนูออกจากบ้านตั้งแต่เที่ยงแล้วแบบเที่ยง40หนูยังไม่ได้ขึ้นด่วนเลยอะ
แล้วคือน้อยมากเพราะว่าถ้าเปบอกเร็วกว่านี้จะได้นั่งดูอ
รถติดมาก
ดูโนต่อ
นงก่อนแล้วค่อยมา
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยกลุ่มไลน์ชื่อไม่พร้อมค่ะปะ
ใช่
ชอบมาก อันนี้คือ ใครเป็นคนคิดอ่ะ ชอบมาก ทุกคนแต่งหน้าเป็นกันตอนไหนตอนเข้าวงปะ
ใช่
ใช่
นี่แบบแต่งหน้าเป็นพอบีนเคจริงๆ
จริงๆหลายๆคนทุกคนเลยแหละแบบแต่งหน้าเก่งขึ้นเพราะว่า BNK
จริง เพราะว่าแบบเราต้องแต่งกันตลอดอะ
เพราะว่ามันต้องอยู่ให้รอด
ใช่แต่รู้ไหมว่าช่วงแรกอะแต่งไม่เป็นแล้วจำได้เลยว่างานแรกต้องขึ้น theater หรืออะไรสักอย่างสิ่งที่ทำคือใช้แป้งพับ อยู่ดีก็เอามาแบบตบหน้าเลยคือไม่ทาอะไรก่อนเลยไม่ทาคอนซีลเลอร์ไม่ทา
จริงเหรอ
อยู่ดีเอาแป้งพับหนาๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บตบหน้าแล้วก็เอาปัดแก้มอะมาปัดแบบปัด
มัชออน
แล้วก็ทาปาก แล้วก็ดัดขนตาแล้วก็ต้องทาตาสีน้ำตาลดำๆที่ตา <laughs> จบ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนอะ
ไม่ อันนั้นขึ้น theater เหรอ
ใช่ขึ้น theater แบบตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแบบเข้าวงแบบแรกๆเลยอะไรเงี้ยจำไม่ได้ว่า
เดบิวต์ป่ะ stage debut ป่ะ
ขึ้น theater หรืออะไรแต่จำได้ว่าแต่งหน้าอยู่ เขาเรียกห้องพักข้างหลัง theater แต่ตอนนั้นอะเราไม่มีความรู้แต่งหน้าแล้วแต่ก่อนอะคนที่แต่งหน้าให้เราก็คือแม่แล้วแม่เราอะจะชอบแต่งตาเปลือกตาแบบสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลก็เลยไปแบบลักจำมา
เราก็เลยแต่ง
ใช่ก็เลยคิดว่าอ๋อเวลาแต่งหน้าเขาต้องแต่งกันแบบว่าตาดำๆน้ำตาลน้ำตาลหรือเปล่า
แต่ถือว่าหน้าแบกมากเลยนะคะ
จริง
เฮ้ย
เพราะว่าแบบสวยมาก
จริงแบบไม่มียุคมืดอะ
จริงปอนคือแบบ
มีบ้าง
หายุคมืดไม่เจอจริงๆ
จริงเหรอ
จริง
ถึงมีก็น่าจะไม่เยอะเท่ากูอะ
ก็น้อยกว่าเรา
จริง
กูทำอะไรทุกวันนี้ก็เหมือนยุคมืดไปหมด
ถูกเช่นไดโนพาร์คในวันนี้
อย่างเช่นวันนี้ ยุคมืดที่คุณเลือกเอง ไม่ตอนแรกคิดว่าทุกคนจะแต่งชิลมาแล้วค่อยมาเปลี่ยนทีเดียวอะไรเงี้ยเฮ้ยเราก็เลยเอ้ยชิลด้วย
ไม่
กูคิดไปคนเดียว
อันนี้ อันนี้ขึ้นไปเองนะ
คิดข้างเดียวของจริง
แต่เป๊ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่มียุคมืดเหมือนกันนะ
จริงคือหน้าแบบมาก
จริง
เพราะว่าลบรูปไปหมดแล้วอะตอนช่วงมต้นอะ
อ๋อ
อยู่นี่
ลบเหมือนกันลบเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ช่วงมอต้นนะ คือรูปใน IG อ่ะจะไม่เคยเพิ่มขึ้นเลย เพราะว่าเป็นลบอันเก่าออก
ลบอันเก่าเหมือนกัน
ถ้าหน้าเปลี่ยนแล้วก็หน้าใหม่แล้วก็ลบหน้าเก่าทิ้ง
หน้าใหม่คือ
หน้าใหม่คือแบบสวยขึ้นแล้วเลย แล้วโกรธมากมันมีคนที่เอารูปหนูไปแอบอ้างใน Facebook ใช่ปะ
อุ้ยเออเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยดิ
อ๋อเอ้ยเห็นอยู่
แล้วแบบเอาจริงๆอ่ะแบบแฟนคลับอ่ะทักมาหาบ่อยมากเยอะมากๆว่าแบบว่าอุ้ยคนแอบอ้างระวังนะแต่จริงๆก็ไม่ได้คิดมากก็แค่แบบว่าสุดท้ายแล้วเธอไม่ใช่ฉันเธอก็มาพยายามเป็นฉันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบก็วันนั้นมันแบบนั่งเล่น Facebook แล้วเห็นขึ้นมาแล้วก็แบบโห แม่งใช้รูปที่แบบว่าตอนนั้นหน้าแบบ
ยังเพิ่งเข้า
โอ้มากอ่ะหน้าแบบ
แบบ ก่อนเดบิวต์อ่ะ
วัยใส
แล้วโกรธอ่ะคือโกรธมากโกรธมากก็เลยแบบว่าก็เลยพิมพ์ไป
ก็คือสรุปไม่ได้โกรธเพราะว่าปลอมแต่โกรธเพราะ
จะใช้รูปก็ใช้รูปให้มันปัจจุบันนิดนึง
เอารูปเก่า
แต่นั้น mass มากอะนะ เป็นทวิต
คือน้อยมาก อยากรู้ว่า แล้วเพลงนี้แบบก็ดูมีความแบบ keep concept เป็น princess อยู่แต่ว่ามันมีอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมไหม
มีอะไรที่แตก
เช่นแบบว่า ลุคในการแบบว่าแต่งหน้าหรือลุคในการแบบชุดหรือว่าแบบท่าเต้นอะไรเงี้ย
เอาจริงรู้สึกว่ามันเปลี่ยนทุกอย่างเลย
คิดว่าทุกอย่างวะ
คือทุกอย่างทุกสิ่งอะอย่างสองสิ่งอะเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีความแบบขาว princess แบบ elegant แล้วก็แบบชมพูชมพูน่ารักน่ารักโลกนี้สดใสอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเป็น after flirt อะมันจะมีความดำมากขึ้น
ไม่งั้นฉัน
เหมือนพวกหนูอะอยากได้เพลงที่มันมีความเท่ เพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นคอนเซ็ปต์เท่เลย
ใช่ คือเราอ่ะมีการคุยกันอยู่แล้วแบบตั้งนานแล้วว่าโอเคซิงต่อไปเราอยากแบบว่าได้แบบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เห็นด้วยเหมือนกันว่า เออแบบอย่างที่เป้บอกว่าหลายๆสิ่งที่ผ่านมาเราก็จะมีความเป็น QRRA แต่ว่าเรายังไม่มี QRRA ที่เป็นสีแบบเทาๆหรือดำๆผสมเข้าไป
แต่นี่แบบชอบนะที่แบบว่าคาร่าแบบว่ามีอะไรก็จะคุยกัน
อืม
เป็น feel แบบก็จะบอกกันว่าเอ้ยเดี๋ยวต่อไปจะทำแบบนี้ต่อนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รู้สึกว่าแบบเป็นการทำงานที่มันก็เข้าใจได้
เอาจริงก็ชอบเหมือนกันที่แบบว่าพวกเราได้
คุยกันนู่นนี่นั่น
คุยกัน เพราะอะไรคะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเรามีกันอยู่แค่นี้
พี่ฟอน ก็เลยคุยกันคุยคอนเซ็ปต์ได้แค่นี้
ดีนะมันแบบ มันดีอะ
แล้วเพลงนี้แบบว่าน้องเปกับพี่ฟอนมีส่วนร่วมอะไรบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเราก็แบบเป็นตัวแบบ สารตั้งต้นในการที่แบบเอาบอกว่าเพลงนี้เราอยากได้
แบบ
mood
อยากคอนเซปต์แบบนี้ประมาณนี้
ประมาณไหน dark ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วทีมงานเขาก็จะไป work กันต่อพอ work ปุ๊บเขาก็จะส่งมาให้เราดูเนาะแล้วก็ให้คอมเมนต์
เออประมาณนี้โอเคไหมเพลงประมาณนี้นะอะไรเงี้ย
อยากรู้แบบว่าเพลงนี้คือ process ประมาณกี่เดือนนะคะเริ่มคิดเริ่มอะไร
โหรู้สึกว่าเพลงนี้ process นานที่สุดเลยปะ
นานนานนาน
นานมาก
ใช่ไหม
เพราะว่าเห็นพูดตั้งแต่
ใช่
แต่รู้สึกว่ามันน้อยมากแต่แบบรู้สึกเวลามันน้อยมากแต่มันนานมาก
แรกว่าแบบอุ๊ย
เริ่มคิดที่จะทำอ่ะคือตอนที่เพิ่งปล่อยไม่ง้อจะพอแล้วนะไปเองมั้งใช่
ใช่ใช่ใช่
วันที่ไป
วันที่ไปนี่ป่ะไอที่เซ็นทรัลเวิลด์ป่ะอืม
เซ็นทรัลเวิลด์อ่ะคือที่จริงอ่ะต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอ่ะเรามีอีกเพลงหนึ่งเตรียมไว้สำหรับซิงสี่ แต่มันก็จะเป็นไอคล้ายๆเดิมแบบคล้ายๆตอน Miracle อะไรเงี้ย
มันเพราะนะอันจริงๆชอบมากเพลงเนี้ยแต่ว่ามันจะเป็น
มันเพราะชอบชอบชอบ
vibe เดียวกับ feel Miracle เลยใช่
ใช่ก็เลยอยากรู้สึกว่าอยากแบบมีอะไรแปลกใหม่บ้าง
นี่แปลว่าดีนะแบบพอเพลงออกมาแล้วมันยังไม่ได้แบบว่าถูกใจเราขนาดนั้นอะก็เปลี่ยนใช่ปะ
ใช่
ใช่ใช่
หรือว่าก็เก็บเพลงนี้ไว้เดี๋ยวอนาคตเอามาปล่อย
ก็
ก็ดูอีกที
ไม่แน่เออก็ดูอีก
ว่ายังจะแบบอยากเอามาใช้ไหมอะไรเงี้ย
จริงๆพี่ชอบนะ
เหมือนกันมีอีกเพลงหนึ่งด้วยที่หนูชอบ
ชอบว่ายังไม่ชอบฟังเลย
อยากรู้เลยอะจริง
หมายถึงเพลงเก่า
หมายถึงเพลงไหนเพลงเก่าหรือว่า
เออเพลง
เพลงเก่า
เพลงนี้
เก่า
เออเราเพลงนี้ชอบปะ ได้
ยังไม่เคยฟังเลย
ฟังตอนถ่าย TikTok นิดนึงนี่ปะ
เฮ้อไม่ได้ยิน
เออเหรอ
อ๋อ
เนี่ย
เห็นแต่ท่า
อ๋อเพราะมันอยู่ในงาน
เห็นแค่เนี้ย
เห็นแต่ท่าเหมือนกัน
เห็นแค่ท่าเนี้ย
คือวันเนี้ยเดี๋ยวมี เพลงที่เป็น
เราต้องเต้นเหรอ
อ๋อเออใช่
อ่ะ
demo เป็นเสียง
ได้
ปึ้ง
AI ปะ
วะเราค่อยจับ
ได้
หมายถึงแบบแค่
ช่อง
ใช่แล้วก็
แบบ ยังไม่
ไอ
ค่อยแบบจับ
ได้ mix ดี
demo น่าจะเป็น
ช่อง
อ่ะยังไม่ master
เสียงพี่เขาเลย
แบบ
อ๋อ
คนที่แต่งอะ
โอเค
เราเสียงเขาอินเตอร์มากแบบ
สุด
how wow how อย่างเงี้ย
แต่เอาจริงๆแบบพวกเสียง demo อ่ะมันจะ
อินเตอร์
guideline เราได้ดีมากๆเลยนะ
จริง
มันจะมีแบบหลายเพลงมากใน
ใช่
BNK ตัวอย่างคือถ้า demo มาแบบเนี้ยเราจะคุ้นชินแล้วก็จำว่าเพลงนี้ต้องร้องเป็น feel นี้
ไม่อย่างตอน Miracle กับ VDA ใช่ป่ะ คือ reference อะมันเป็นบีร็อกแต่งเป็นคนเกาหลีแต่ว่าคนที่ร้องอะคือคนแบบสเปนมั้งใช่ป่ะใช่เราแบบออกมาอย่างท่อนพี่ฟอนอะอกข้าง
จริงเหรอ
ซ้ายเออใช่
ซ้ายที่จริงอะเราจะร้องแค่อกข้างซ้ายอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าคือ
อกข้างซ้าย
demo มันจะแบบ I'm the same like you
เอามาเซ เราก็เลยมาเลย
พี่ฟอนก็เลยเออข้างซ้าย
เอาคิด เราก็เลยมาเลยเอาคิดซ้าย
อุ้ยแต่มันเป็นเสน่ห์นะ
จริงมันแบบ
ใช่
ทุกคนลองฟังเออแค่
อินเตอร์ไง แล้ว Happy V Day มันมีอะไรบ้างนะ
อะไรนะหู
เออแค่ นี่ฝึกนานมากนี่ดูฟอนแล้วแบบฝึกนานมากว่าเราอยากร้องเป็นแบบเออ นี่เอามาร้องกับ BNK นะจ๊ะ
เดี๋ยวได้ก็มีเพลงไหน
นี่ใจ อย่างนี้เลย
ชอบมาก เออนั่นแหละ
ไม่ตอนแรกไม่ได้ฟังท่อนพี่ฟอนเป็นภาษาไทยตอนแรกหนูก็เป็นภาษาอังกฤษ ตอนแรก
เอาละ
ใช่ตอนแรกบอกว่าฟังเป็นอะไรอาร์เนไซอะไรเนี่ย
On the side
อะไรวะ อะไรวะกูต้องเปิดเนื้อแล้ว ดูก่อนใช่ไหมมันใช่
เพิ่งรู้
ไม่หรือว่าอย่าง Happy Birthday ที่แบบเย่เย่เย่ใช่ไหมเราก็แบบเย่เย่เย่ได้แต่เขาจะแบบเย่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 แบบ
โอ้ย yeah
มันจะมีนะ
ลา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 
มีด้วยเหรอ มีท่อน
ท่อนนี้
ไอเพลง
นี้ด้วยเหรอ
อะไร
ลาลาลา
อย่างเงี้ย
เออ ไม่แต่มันเพราะว่าพี่ล็อกเขาบีมาให้ด้วยแหละใช่
ใช่
อ่ะแล้วเพลงนี้ไงตอนกบกับพีคเป็นไงในห้องอัด
มันแบบ
อินเตอร์อยู่เหมือนกัน
คือหนูรู้สึกว่ามิติการร้องของท่อนฮุกเพลงนี้มันเยอะมากแล้วมันก็จะมีท่อนที่ร้องว่าอะไรนะ
ลองให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวท่อนฮุกไหม
เปต้องขึ้น
ร้องว่าอะไรนะ
after flirt
อ๋อโอเคหนึ่งสองสาม After flirt bomb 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 อ่ะฮะ Please keep your attention pom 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 pom
เฮ้ย เอาไปนั่น
เอาใหม่ได้ปะ
เอาใหม่ได้เดี๋ยวให้เป็นเรื่องของตัดต่อเดี๋ยวเขาปรับคีย์ให้ด้วย
เดี๋ยวเขาจะจูนให้เลย
เดี๋ยวเขาจูนเสียงให้เลยให้เป๊ะเลย
เอางี้เอางี้
โอเคค่ะ และนี่ก็คือ finish look ของพวกเรานะคะ
ใช่แล้ว และนี่ก็คือ Queen Clara ของเรา
Yeah Queen Kara
คาร่าอุ๊ยอยากกลับมา
และเราก็คือ
อะไรคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมคาร่า
พร้อมคาร่า
พร้อมคา
ไม่พร้อมคาราพร้อมคารา
ไม่มันคือรายการพร้อมคารา
เย
เพราะว่าพร้อม
้
พร้อมค่ะ
คาร่าจริง
จริงลุควันนี้ก็คือเป็นลุคที่เราจะเห็นใน
ค่ะ
MV ใช่ไหม
ประมาณเนี้ยแหละ
ประมาณนี้แหละ MV อาจจะเข้มกว่านี้
ประมาณนี้
เออ อันนี้เราแต่งก็จะได้ประมาณนี้ใช่
ใช่
แล้วชุดเสื้อผ้า
เป็น vibes ประมาณนี้
ชุด เหรอ
ไม่
มันอาจจะมีหลายลุค
ไม่อาจจะเป็นแค่เป็นสีแบบนี้
มีความเต็มกว่านี้
ใช
ใช่มีความเต็มกว่านี
่ มีความเต็มกว่านี้แต่ว่าโทนสีแบบ
้
dark dark แบบนี้นะคะ
อ่า แต่สีผมนี้เลย นี่ไปย้อมมาแล้ว
คือตอนแรกนี่กะว่าจะย้อมเข้มแล้วนะ แต่พอเจอเปไปปุ๊บ <laughs> อันนี้ดำจริงๆ
อันนี้ดำแบบแอบน้ำเงินด้วยอะ
เออจริงมันดำแบบดำ
ใช่
อมน้ำเงิน
แมทอะ
เฮ้ย อันนี้เปบอกให้เขาย้อมน้ำตาลเข้มหรือดำเลย
น้ำเงินอะ
ไม่มันจะมีแบบดำสุดกับ
อ่า
รองลงมาหนูว่าเลือกอันรองลงมา เพราะว่าเขาบอกว่าไม่งั้นมันจะไม่ธรรมชาติ แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งย้อมมันก็เลยแบบว่า
ใช่
แต่นี้มันก็ดูไม่ธรรมชาติอยู่นะ
ติดน้ำเงิน ไม่ถ้าสระไปเรื่อยๆแล้วมันแบบเฟดเยอะเลยใช่
มันเป็นดำแบบ อ๋อ แต่ชอบนะเป็นสีดำแบบ
อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไป
ดำ ดำ
inner
ดำดุอะดำดุอะ
ดำดุดำดุต้อนรับสิ่งสี
ของปอนก็แบบ
น้ำตาล
น้ำตาล
แล้วของพี่อะ
แดง
อ่ะแล้วของตัวเองอ่ะของหูอ่ะ
น้ำตาล โอเคมาเดี๋ยวให้คาร่าฝากผลงานนิดนึงก่อนที่ จะสอนท่าเต้นพวกเราให้พวกเราลองฝึกเป็น Queen QRRA หนึ่งวัน
ใช่ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง
นี่ Queen QRRA เขาต้องยืนอย่างนี้ดู
อ่ะโอเค
เออวะ
ก็เห็นเขายืน
งั้นเราจะยืนตามเขา
แต่ขาแบบ
ก็ขอฝากเพลงซิงเกิลที่
เออ
4 ของพวกเรานะคะ
ชื่อว่า
QRRA ชื่อว่าเพลง After Flirt ค่ะ
After Flirt
ก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อวาน ปล่อยสตรีมมิ่งปล่อย MV ไปเมื่อวานนะคะ ก็ใครยังไม่ได้รับชมก็ไปสามารถรับชมกันได้นะคะ
ใช่ ไปดูกันเยอะๆค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่สำหรับ QRRA มากๆ เรายังไม่เคยทำแนวนี้มาก่อน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำซิงเกิลอื่นต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ
รวมถึงพร้อมขาด้วยนะคะ
ถูกต้อง
เมื่อกี้กำลังคิดถึงเรื่อง after fart ที่เราคุยกัน แล้วก็เลยคิดท่าออก after fart
หรือเราทำเวอร์ชันนี้ใน TikTok
เกิน บอ
บอมบอม
บอบอ
อ่ะ
เดี๋ยวเจอแน่นะคะ
อันนี้คือได้แล้ว challenge ต่อไปของคาร่า
ใช่ ลองมองพวกเราเป็น feel แบบคนที่เต้นไม่เป็น
อ่ะให้เต้นให้ดูก่อนเต้นให้ดูก่อน
อ่ะ
ไม่ยากไม่ยากหนึ่งสองสาม after flirt bomb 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 อ่ะฮะ
After flirt Please
please keep your attention bomb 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 flirt bomb love bomb
attention
เอากูมาทำอะไรตรงนี้
ไม่ยาก
มีท่าเต้น TikTok ไหมแบบครึ่งตัวครึ่งตัวครึ่งตัว
มี มี มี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 
เพราะว่าปกติ BNK ก็เต้นแค่นี้ไง
ใช่
เราจะสอน
แบบ
TikTok หรือว่าเราจะสอนแบบ
TikTok
TikTok ละ
โอ
TikTok
กัน
เคเป็น
โอเค
after flirt จับหัว
จับหัว เหมือน feel แบบเอ้ยสวมมงกุฎ
เหมือน feel เออ
โอ้ยปวดหัว
อะไรอย่างงี้
ปวดหัวใช่
เดี๋ยวปวดหัว
แล้วก็ไปทางซ้ายก่อน bomb
บอม
ขวา bomb แล้วก็หมุนซ้าย
หมุน
bomb
ใช่
bomb อ่ะฮะ
อ่ะฮะ
อ่ะฮะ แล้วก็ please
Please
keep เอาแบบเอาเขามาเลย please keep your
your
attention
attention
ลืมแล้ว จริง
เอาใหม่หนึ่งสองสาม after flirt bomb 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 bomb
flirt bomb อ่ะฮะ
เป็นช่วงลงมาชึบ please keep your
Please keep your attention
attention แล้วก็ bomb สี่รอบ bomb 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 แล้วก็
อืม เหมือนเบ่งกล้าม
ใช่
ข้าง
โหมีกล้ามข้างนี้ซะด้วย
อ่ะ
เป็น
หน้าสวยแบบ
first
แล้วถ้าหน้าสวยฝั่งนี้ทำไงอ่ะ
ทำใจ first bomb
Flirt bomb
love bomb
love bomb มันโยนระเบิด
yeah แค่นี้
เอาใหม่ได้ไหมตรงเนี้ย
ได้
เออ
first bomb
เปิดออก
love bomb
แล้วก็ love bomb มันจะไม่ค่อยได้เหมือนท่า original เท่าไหร่แบบข้างอะไรหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันปรับให้มันง่ายขึ้น
โอเค
จังหวะด้วย โอเค
เอาใหม่หนึ่งสองสาม การในสัญญาณเตือน you Bye after flirt bomb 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 จับเอว
อ่ะฮะ
Please keep your attention bomb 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 ไปก้างเปิด
เลิศบอกลบบอก
เป็นผ่าก่อน
หน้าเก่งมากเลย
มึงเมื่อกี้ทุกคนทำหน้านี้กูทำอย่างนี้
ไปไหนก็ไม่รู้
โอเค ถ้าอยากดูพวกเราเต้นแบบดีกว่านี้นิดนึง
ใช่
ไปดูได้นะคะใน TikTok ของ
นะคะ Channel
นะคะ Channel นะคะแล้วก็สำหรับใครที่เห็นพวกเราเต้นแล้วรู้สึกว่าเต้นอะไรของเองเนี่ย
ใช่แล้ว
ก็ไปดู MV ข
ใช่ของคาร่าได้เลยนะคะ
องตัวจริงดีกว่านะคะ ของ Queen Kara นะคะได้ที่
หรือว่า
ได้ที่ช่อง YouTube ของ QRRA เลยนะคะ QRRA.official ค่ะ
QRRA เรา NAKA บ้างวะ
NAKA Channel นะคะ
Channel พวกเรา
โอเค
NAKA Channel โอเคสำหรับวันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมส่ง Super Thanks ให้กับเรานะคะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ดูคลิปพวกเราด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณแบบว่าเพื่อนๆ
Queen คาร่ามาก
พี่ๆน้องๆมากๆนี่ไงได้มาแล้ว
ใช่ไหมอยากมานานแล้วค่ะรายการนี้
เป็นเกียรติมาก
ค่ะ
ใช่
ๆ เราไปเต้นกันนะคะ
ไปบอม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 
บอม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 บ
อ่ะฮะ
บอมบอมบอม
อมบอมบอม
Please give your my attention.
บอมบ อมบอม